แกงส้มนะฮะเนี่ยปลาหลิมนะครับ นี่ เอาปลาข้างคลองนะครับปลาเหนือไงครับสวัสดีปีใหม่ครับทุกคน อี พี นี้เดี๋ยวพามาส่องปลาช่อนนะครับปลาช่อน อ่าคลองนะครับผมคลองข้างบ้านนะครับผมเดี๋ยวจะพามาส่องนะฮะ พอดีเจอหมายแล้ว คิดว่ามีตัวนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาส่องนะฮะ หมายป่าบัวนู่นครับหมายป่าบัว คิดว่ามีนะฮะเห็นตัวขึ้นอยู่นะครับ เดี๋ยวรดน้ำเสร็จเดี๋ยวพาไปส่องครับ อี พี นี้จะมาส่องที่ ที่บ้านนะครับมีโอกาสมาบ้านครับเดี๋ยวจะพามาส่อง แถวๆนี้เขาเรียกปลาหลิมนะครับปลาหลิมปลาหลิมนะฮะจะตัวใหญ่เหมือน ทางภาคกลางไหมฮะเดี๋ยวจะพามาส่องนะครับวันนี้ เมื่อวานเมื่อวานเห็นขึ้นแล้วล่ะ ถ้ามีตัวนะ เมื่อวานขึ้นตัดต้นอะไรเนี้ย ตัดต้นต้นกอกนะครับแล้วก็เห็นมันขึ้นน้ำอยู่ นะ วันนี้เดี๋ยวจะพา ชุดพกพาเรานะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูกันนะครับ เดี๋ยวจะส่งไอ้ตัวเขียวนะครับลงไปดูว่ามันจะมีตัวหรือเปล่านะครับ ของค่ายนาเป้หาดใหญ่นะครับผมซื้อของแกมานานแล้วแหละนะฮะเดี๋ยววันนี้จะพาไปชมนะครับว่ามันจะได้ตัวไหมนะครับ เดี๋ยวไปกันเลย หมายของเราจะเป็นกอบัวกอนั้นนะครับ กอนั้นนะฮะ เดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราจะตีพาดกอบัวลากเข้ามานะครับคิดว่ามีตัวนะ เพราะว่าเมื่อกี้เห็นไล่ไล่ไล่ลูกลูกปลาอยู่ เมื่อกี้กอบัวขยับนะฮะเดี๋ยวเราจะตีใส่กอบัวแล้วก็ ค่อยๆกอเข้ามานะครับ ตรงนั้นแหละโอเคเดี๋ยวไปดูกันนะฮะ เป้าหมายของเราคือกอบัวนะครับ วันนี้มากับชุดสไลด์เหมือนเดิมนะครับ สไลด์ห้าฟุตนะฮะ ชุดพกพานะครับผม ไปทุกที่ที่มีน้ำนะฮะหมายเด็ดต้องส่งไปดูว่ามันจะได้ผลหรือเปล่านะครับ อันนี้นะฮะ กบเขียวนะครับผมดับเป้หัดใหญ่นะฮะ ก็ก็ก็ผ่านปลาบัวแล้วก็ค่อยๆดึงนะฮะค่อยๆค่อยๆค่อยๆสร้าง action นะฮะ เหมือนว่าทำให้กบมัน มันกระโดดนะฮะ เดี๋ยวมันมีตัวเองฮะ หมามุ้ยเยอะนะครับหมามุ้ยเยอะนะฮะหมามุ้ยเยอะนะฮะ ผ่ามั่วไม่ได้นะแข้ง ไม่ขยับนะฮะขยับตามเลยนะ ถ้ามีไม่เกินห้าไม้นะครับเรียบร้อยเลยต้มเลยเนี่ย เพราะเมื่อวานผมสังเกตอยู่มันมัน เราก็สร้าง action เอานะฮะ อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งให้มันกระโดดนะฮะเขย่าไว้ก่อนนะครับ เขย่าเขย่าไว้ก่อน แล้วค่อยพอจะมาปุ๊บก็กระโดดข้ามปั๊บอะไร มีตัวรับรองครับบึ้ม โดนนะครับโดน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  จังหวะเยอะไม่ได้ดูนะฮะ โอ้โหหมามุ้ยเยอะหมามุ้ยเยอะ เมื่อกี้มีสายโทรเข้านะฮะ เรียบร้อยครับทุกคน เดี๋ยวพามาดูปลาหลิมนะฮะปลาหลิมเชียงใหม่นะครับ จะขนาดไหนนะครับผม เอาใกล้ๆบ้านตัวเองนี่นะฮะ เดี๋ยวดูนะฮะทุกคน ปลาหลิมภาคเหนือนะฮะ โอ้ ศอกหนึ่งครับ สุดยอด เมื่อกี้มีสายโทรเข้านะครับ ก็ ไม่ได้ดูจังหวะเยอะนะฮะ พอดีไปเอาขึ้นได้ตรงนู้นครับ เละตุ้มเป๊ะ นี่ก็มากับ ชุดพกพานะ ไปไหนไปด้วยนะครับ ปลาหลิมเชียงใหม่นะครับผม มาบ้านโลได้นะครับตัวนี้โลนิดๆเนี่ยประมาณโลนี่ มาถึงเชียงใหม่นะครับ ก็มาลุยกันถึงบ้านเลยทีเดียวเชียวนะ ปลาหลิมครับปลาหลิม ประมาณโลได้นะโลนิดๆนะก็กำลังดีแล้ว หมายคลองข้างบ้านนะครับผม อ่า เดี๋ยวเราจะมาทำ แกงส้มเย็นนี้นะครับผมแกงส้มฮะแกงส้มแจ๋วเลยนะครับพอดีเลย แจ๋ว